อยู่ดีๆ ก็นึกอยากกินแกงหน่อไม้ เราก็ไม่ต้องคอยรอ อุ๊ย ไม่ใช่ รอคอย เราก็จะต้มจ้า ดูหน้าตาเป็นไงล่ะคะ ฉ่ำน้ำลายไหลตาม แกงหน่อไม้เสร็จแล้วก็จะมาตำขนมจีนนะจ๊ะ หั่นมะเขือเทศจ้า ชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นนะจ๊ะ แล้วก็เราก็จะคนไปค่ะ คนไปแล้วก็จะบีบมะนาวใส่นะจ๊ะ เห็นมะนาวแล้วน้ำลายแตกเนาะ ส้มปาก เสร็จแล้วก็ขนมจีนจ้า ขนมจีน แล้วก็น้ำปลาร้านัวๆ เลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็คนไปจ้า ใส่ผักกระถินไปได้ หมากกระถินนะพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็คนจ้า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  เอาลงใส่จาน เป็นจั่งใดล่ะ เป็นตาแซ่บบ่ น้ำลายไหลนำเด้เนาะ เมนูวันนี้ก็จะมีกุ้งดองด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ตำขนมจีนก็คือข้าวปุ้น แล้วก็แกงหน่อไม้แซ่บๆ ยั่วๆ นำกันเด้อจ้า